เอาไม่พูด
ครับตอนนี้เข้ามาในเมืองเชียงใหม่นะครับมาทำธุระ เล็กๆน้อยๆมาเจอฝนตกกับ ฝนตกตั้งแต่เนี่ย ตั้งแต่ก่อนจะถึงเนี่ยครับก่อนถึงเข้าตัวเมืองเชียงใหม่นะ เลยดอยสะเก็ดมานิดนึงครับเริ่มเจอฝนละ แต่มันก็ตกไม่แรงเท่าไหร่นะตกแบบ
พูดระวัง
กำลังดีๆนะครับกำลัง สบายๆเย็นๆนะครับ ตกไม่แรงมาก
ตอนเที่ยงไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะ เพราะฝนตก
แรงขึ้นเรื่อยๆ แต่บอกว่าพอดี
โอ้แรงขึ้นเริ่มแรงขึ้นแล้วครับเริ่มแรงขึ้นแล้ว
อืม
ตอนนี้จะถึงแยกสันทรายแล้ว แยกอำเภอสันทรายตอนนี้
ตอนทำ
เริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆแล้ว
โอ้ เดี๋ยว
ไฟแดง ไฟแดงเลี้ยว
เบานะ
ไป
อ๋อตรงไปได้ แต่ว่า
เม็ดใหญ่อะป่ะ
แต่ว่าเลี้ยวให้ติดไฟแดง มอง เชือกเขา
โอ้มาตอนนี้เริ่ม ใกล้ถึงแยกสารเด็กแล้วเริ่มเบาละ มันน่าจะตกหนักก่อนหน้านี้แล้วนะก่อนหน้าที่จะมาถึงนะ ตอนนี้จะถึงแยกสารเด็กแล้ว แยกเซ็นทรัล
อืม
เริ่มเบาลงแล้ว
ตูมแต่ยังมาตรงนี้ มอไซค์ลูกมอไซค์เหรอ
แยกศาลเด็ก โอ้บรรยากาศฝนตกในตัวเมืองเชียงใหม่ ช่วงเที่ยงครับ บรรยากาศตอนเที่ยง
แม่มีไหนลูก
เป็นไงเก๊
โอ้เอียงกล้องเอียงกล้องเอียง
เอียงมาเอียงกันจะมาเถอะ
เออสตาร์ทเอาคนเดียวกันเนาะ
โอ้โหบรรยากาศชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะครับตอนเที่ยงอ่ะ บรรยากาศชุ่มฉ่ำ สายฝนโปรยปราย ไอ้ที่นี่หวยเขาขาย80 บาทนะดูเห็นไหมขายหวยซ้ายมือนะ80 บาทหมดเลย
จริงเหรอ
80 บาท
อ๋อสตางค์ไว้คือแต่100ค่ะ ได้หรอ
80 บาท
เนี่ยแม่งหมดเลย
เขาติดป้ายไว้งั้นนะแต่จริงๆจะซื้อได้หรือเปล่าไม่รู้
เอากล้องไปด้วยสิ อุ้ยวันนี้มาถ่ายทำคอนเทนต์ค่ะว่าวันนี้จะซื้อหวย80 บาทได้จริงๆไหม
80 บาท ได้จริงเปล่า
ทำคอนเทนต์ป้าก็ไม่กล้าขาย100หรอก ป้าขาย80นั่นแหละ
แต่ราคามันติดนะมันก็ต้องซื้อได้กะ
เธอจะมาทางนี้ทำไม
ไม่ใช่ หลบเนี่ย
อ๋อจะหลบ
รถเขาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเราไปไม่ได้เราต้องไปทางนี้ นะบังนะ
อ๋อ บัง
ฝนก็ตก การจราจรก็คับคั่งนะครับบรรยากาศฝนตกช่วงเที่ยงเที่ยง ในเมียงเชียงใหม่ ในตัวเมียง
จะเลยประตูไปเถอะ
ไม่เลยไม่เลย ไม่ต้องกลัวเลย
จะเลยตลอดเนาะวิวเนาะ
ไม่เลยแน่นอน
ไหนตรงนี้มันโรงเรียน เอ้ย วิวมันปวดเลยมันเปิดจะเข้าโรงเรียนเลยนะ
นี่มันโรงเรียน
นี่ไง
ไปยังบ้าน
เนี่ย
ก็ถึงแล้วนะเห็นแล้วนะ ถึงแล้วนะ
จอดข้างหลังหนู